สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
เพื่อนๆ อ่ะวันนี้เราจะมา
เล่น UNO นะครับ
เอาเล่นจริงๆเลยนะสันนี้
อันนี้จริงๆเลยนะ
เล่นของจริงเลย
ใช่ครับ
รีวิวไพ่พิเศษ
โอเค ให้บวก2อันนี้คือผมวางให้ป๊าใช่ไหม
อ่าฮะ
ถ้าป๊าไม่มีบวก2อันนี้คุณดูอันเนี้ยครับท่านผู้ชม
<laughs>
เอาเผลอตด
อ่า
อ่ะคือถ้าป๊าไม่มีใช่ไหมป๊าต้องจั่ว2
อ่าฮะ อ่า
แต่ถ้าป๊ามีผมก็กลายเป็นบวก4ถ้าผมมีป๊าก็บวก6ถ้าป๊ามีผมก็บวก8
อ๋อ อ่าฮะอันนี้กติกาของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่กติไก่นะ
UNO reverse ก็คือถ้าเล่นกันหลายคนใช่ไหม
อ่าฮะ
คนที่3นะครับถ้าคนที่3เล่นด้วย
อ่า
ผมยื่นให้คนที่3
อ่าฮะ
มันก็จะ
ปกติวนวนมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้า reverse ถ้ามีไพ่
แต่
reverse ก็คือ
ถ้าผมวาง reverse
อ่า
ก็ไปอย่างนี้
อ๋อก็คือไปอีกด้านหนึ่ง
ใช่ครับ บวก4ก็เหมือนบวก2
อือฮึ
แต่ว่ามันให้เลือกสีได้
อ๋อ
นะครับว่าเป็นสีอะไรแต่ถ้าผมวางบวก
ก็คือเลือกซุ่มใช่ไหม
อ่ะ
เลือกสุ่มสุ่มว่า
บวก4นะครับ ขออธิบายต่ออย่างนี้ บวก4นะครับอันนี้นะครับ ถ้าผมวางให้ป๊า
อ่า
สมมติผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวและป๊ามีสีเขียวป๊าวางผมก็โดนบวก6
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าป๊ามีบวก4ป๊าก็วางผมก็บวก8ถ้าผมมีป๊าไม่มีป๊าโดนบวก12
อ่ะ โอ้โหเยอะเลย
บล็อกนะครับอันนี้คือ ถ้าผมยื่นให้ป๊า
อือฮึ
ป๊าก็อดเล่นก็มาผมอีกรอบหนึ่ง
อ่า โอเค อันนี้คือไพ่
อันนี้
ไม่มีบวก
ไม่มีบวกอันนี้เปลี่ยนสี
อ่าฮะเปลี่ยนสี
วางตอนไหนก็ได้นะถ้าการ์ดสีดำวางตอนไหนก็ได้นะครับ
ปกติ โอเค
โอเคมา
อ่ะทีนี้ โอ้โหกล่องใส่ไพ่ อันนี้ไป
กล่องกินข้าวนะครับ
แอบเอากล่องใส่กับข้าวแม่มาใส่นะ อ่ะทีนี้
มา เราจะทำการ สับนะครับ
อ่าฮะ
อาสับให้หน่อย สับ
ให้ป้าสับใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหสับยับเลย หยอกหยอกหยอก
ถ้ามันขาดแล้วซื้อให้ใหม่นะ
แม่แม่หานั่งหาอยู่หลังกล้อง อันนี้ป้าไม่เคยเล่นนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนว่ามันเห็นปลาไหม โอเคเห็นนะคะ
แม่ฮะ หากิ้งเลย
ตอนซ้อมนี่ปลาสับเป็นนาทีเลย
อ่าฮะ
นับ เอา
อ๋ออาจจะเห็นเงาแม่ในทีวี อ๋ออันนี้เราดูพี่ ปิมคุงเล่นนะ
ปิมคุงใจหงิดนี่อันนั้นเป็ด
โอเคอ่ะ คนละกี่ใบ
แปด
คนละ8ใช่ไหม
ใช่
ใครเล่นก่อน แหม
หนึ่ง
สี่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด แปด โอเค
ห้ามดูใบนะครับห้ามดูใบบวกไปแล้วนะครับ2นะครับ
อ่ะอันนี้วางตรงนี้
กองจั่วไว้ตรงนี้ดีกว่ากองจั่วไว้ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้ให้เพื่อนเพื่อนเห็นที่เราลง นะครับ
โอเค
จะ
มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าจัดไพ่ก่อนนะ
โอเค
ให้เพื่อนๆดูได้
ใช่
ให้เพื่อนๆดูก่อนได้
อันนี้ไพ่ของผมนะครับนี่เป็นประมาณนี้เลยไพ่ของผมนะครับ เอาไพ่ของป้าจัดให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวจัดให้เรียบร้อยก่อน
บอกว่าจัดให้เรียบร้อยก่อน
เอา ไปปึ๊บแล้วทำไมไม่สวยเหมือนของหนูเลยจัดไม่สวยเหมือนหนูเลย
เออไม่สวยไม่เป็นไร
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ไพ่ของป้าเอาให้เพื่อนๆดู
โอเค เพื่อนๆดูนะครับ นี่ของป้านะครับ
น่าจะดีแน่เลยเดี๋ยวไปดูในคลิปอีกที มาของผม
เราไม่เห็นของฝ่ายตรงข้ามแต่เพื่อนๆเห็นแล้ว
ครับ มา9นะครับ9 9
9ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเปลี่ยน จาก9เป็น6นะครับ
6
เพื่อนรู้แล้วว่า อันนี้เราไม่ออกสื่อนะครับ
เอามา
เราไม่ออกสื่อนะครับว่าเจ้าสัวตด
จะเอาสื่อเราไป7นะครับมา
เพื่อนๆรู้แล้วว่า ใครมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
มี7ใช่ไหมครับเดี๋ยว ครับเปลี่ยนสีครับ
ผมขออนุญาตอีกนิดนึงครับผมขออนุญาตจั่วเลยแล้วกันเอาไปบล็อกแล้วก็บล็อกแล้ว
ฮะ
3ไปเลยครับ
3เลยเหรอ
ตอนนี้ให้ผมเหลือประมาณนี้ ชนะชัวร์
อ่า งั้นป๊า เปลี่ยนสีหยุด
มันก็สีเดิมเปลี่ยนสีอะไร
นี่ไง อันนี้ของป๊าเดี๋ยวแต่
โอเคปึ๊บอูโน่จบเกม
โอ้ยไม่เร็วจัง
ขอดวงฟ้าหน่อย
เพิ่งจะให้เพื่อนๆดูไพ่
มา มันจบเร็วเกินไปครับไม่ได้ครับมันต้องมี 3รอบนะครับต้อง3รอบ
ตา
มันจบเร็วเกินไม่เอา
ถ้ารอบที่สองยาวก็สองรอบก็พอ
ใช่ใช่
ไม่รู้รอบที่สอง
แต่รอบที่หนึ่งอย่างสั้นเลย
<laughs> จบเร็ว
เล่นแค่นาทีเดียว นะครับ พูดให้มันดังๆหน่อยนะเพราะว่าเราไม่มีไมค์อยู่ตรงนี้
อ๋อ ทีนี้เดี๋ยว ไม่ได้เราอาจจะซื้อไมค์ไวเลสมา
เดี๋ยวเอาซื้อไมค์มาติดตรงเสื้อครับ
เออ ถ้ายอดได้ยอด วิวเยอะๆนะครับ
ขอยอดวิว 1,000 ครับเดี๋ยวผมซื้อไมค์ให้เลย
อ๋อ แล้ว ครบ 1,000 แล้วไหมครับ 1,000
1,000 วิว
อ๋อ 1,000 วิว เห็นไหมครับป๋าไม่เคยเล่นนะครับ
ไม่เมื่อกี้ไม่เคยเล่นเลย2ใบนะ
อันนี้กี่ใบแจกกี่ใบ
10
10เลย
อันนี้เปิดก่อนขอเปิดก่อน เอ้ยขอแบบคนเดียว10ใบเลย
อ่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้โห ผมดวงดีมากเลย
ปัก
เปิดนะครับ นี่ให้ทุกคน นี่เป็นไงดวงดีใช่ไหมล่ะ คนแพ้เริ่มก่อนนะครับ
ตอกย้ำตอกย้ำคนแพ้ เดี๋ยวเตรียมไพ่ก่อน
เดี๋ยวให้แม่พูดนะครับว่าหนูตอกย้ำไหมแม่หนูตอกย้ำไหม
หนึ่ง สอง
โอเคแม่บอกว่าใช่ ไม่ได้ตอกย้ำเลยผมตอกย้ำตรงไหนคนดูใช่ไหมคนดูให้คนดูคอมเมนต์เลย
เดี๋ยว อันนี้ให้เพื่อนๆดูไพ่กับป๊าก่อนนะไป อ้าวแม่แอบมอง
แม่ไม่ได้เล่น
เอาละ
เร็ว
อ่ะ ขาดไปใบหนึ่งขาดไปใบหนึ่งขาดไปใบหนึ่ง
เร็ว เร็ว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 
สีฟ้าใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยเขาเร็วกัน10แล้วมั้ง9อยู่เลย
อ่ะ
3
อ่ะลงเลย
เอาไปต่อ
สี่ใช่ไหม
ใช่
สาม สี่
เป็นไงล่ะ
หมัดแรกก็โดนเลย
อยากบวกดีนะ
สี ฟ้าต่อใช่ไหม เอาสีเขียว
เอาไป เดี๋ยวดิ
แต่บอกว่ามีอีก
สีฟ้าเอาไปสีฟ้า แล้วก็สีฟ้า แล้วบวก12 เข้าไปเลย
โอ้โหเจ็บมือแล้ว สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ครับ
หวังว่ารอบต่อไปผมโดนบวก16แน่เลย โอ้
โอ้โหเลี้ยงไม่ เต็มเลย
แม่ดูกับฟ้าสิ ช่วยป้าถือหน่อย
เป็นเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะสีฟ้า
ฟ้า เอ้าตอนนั้นฟ้าไม่มีอ่ะ ก่อนโดนบวก
ไม่มี สีฟ้า
บวก4มาบวก4กลับครับเล่นผิดคนแล้ว
เหรอ อ่ะ สีเยอะ สีฟ้า เดี๋ยว เดี๋ยว
ยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อให้เยอะ
<laughs> มันเยอะ
ให้เยอะ
หาไม่เจอ เดี๋ยวนะ มันเยอะเกิน
การ์ดดำผมจะเก็บไว้ที่หลังนะครับ
อ๋อแสดงว่ามีการดำนะครับ <laughs> มาแล้วละอ่ะ
ไม่
เป็นสีเหลืองโอเคหมดละ
กล้าของผมนะครับ
โอ้โห เต็มมือเลย
อุโนเวอร์3แล้วก็ไปต่อ3ครับ
โอนเลย เป็นสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟ้าไม่มีสีฟ้าแต่ฟ้ามีสามได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
นี่แหละครับแห่งองค์
แต่ไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยวฟ้าดูอยู่นี่หมด <laughs> เต็มมือ เลี้ยงใหม่
สงสาร
เดี๋ยวนะ เห็นแวบๆ เดี๋ยว
ยังอีกเหรอ
เดี๋ยว
จัดครับ
เต็มมือเต็มมือครับเต็มมือโอเคหมดละ
โห ไม่นึ่งไว้นะ ไปบัส
บวกสองนะครับ
อย่าบอกว่า
ไปเลยคืนไป
1 2 3
อ่ะเดี๋ยวยังไม่หมดเอาไปอีกสอง
5 หก
โอเค
เออ
เออละเต็มมือเหมือนกันเลย
เออจะเหมือนกันเลย ถามว่าจั่วได้ไหมไม่ได้ครับเขาต้องจั่วใหม่อีกรอบนึง ไม่ได้ไม่มี
ไม่มีสีเหลืองแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีสีเหลืองใช่ไหม อ่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เอาละเอาละ
พูดเหมือนเพื่อนหนูเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวนะหนึ่งขอดู
มีด้วย หมดยัง
มาแล้ว
หมดแล้วฟ้ายังเต็มมืออยู่
หนูเมื่อยมือเลย
สีฟ้าใช่ไหม เดี๋ยว
กะเลย
เดี๋ยว
โอ้โห
ยังดูไม่หมด โอเคหมดละ
โอเคไป
สีแดง
น่าจะมีหลายใบสีแดงของป้า
รู้ได้ไง แดง
จินตนาการ
สีแดงใช่ไหม
พูดไปเรื่อย
สีแดงใช่ไหม
ใช่แล้ว
สีเวิร์ก สีแดงเดี๋ยว
นี่ทุกคนดูของผมนะ นี่ นะครับ
อ่ะ
9
อะไรครับ
9นะครับไป9ไป หมดแล้วครับ
อะไร ดูของปาก
ใครแอบดูไพ่คนอื่นบวก2นะ
สีฟ้าป้าไม่มี ทุกคนเห็นแล้วว่าป้าไม่มี
จริงเหรอ
ไป
ไม่เลย
จึ๊บฮะ
2
สองเหรอ
กี่นาทีแล้ว10แล้วมั้งไม่ก็11 12 14เลย
ปึ๊บ โอเค อ่ะ
จั่วยัง
จบแล้ว
จั่วแล้วไม่มีนะ หนูไม่มี ไม่มี
ไม่มีกะ
โอ้โหว่าเต็มมือก่อนเลย
ปึ๊บ
โอเค
แสดงว่ามีสีเขียว นะครับหกนะครับหกนะครับ
ป้ารู้ได้ไงว่าหนูมีสีเขียว
อ้าว reverse
มาเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยมาเลย
อ้าวเดี๋ยว จะวางอะไรจะวางอะไรจะวางอะไร
โอ๊ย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 
สีแดง เดี๋ยว อ่ะ
รู้ว่าป้าไม่มี ไอ้ไม่ใช่รู้ว่าป้ามีแต่มีน้อย
อ่า รู้ได้ไง เฮ้ย
อูโน่แดง เปลี่ยนให้ละ
อืม
หมดยัง จับเกม
โอ้โห
สีเหลืองสีเหลือง
เจ้าสัวชนะ2เกมนะครับโอเคพอละ เดี๋ยวคลิปหน้า
จบ
อาจจะ ดึงแม่มาเล่นด้วย
ได้ไหมคะอ้าวเป็นมือ
โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ
จะได้จัดไป EP 2
EP 2 อาจจะให้3เล่น3ตาไปเลย โอเค
ดูยาวๆนะครับ
โอเคดูเจ้าสัวสับไพ่นะครับ เดี๋ยวครับสเต็ปสับไพ่ครับ โอ้โหโอ้โห ดูนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
มาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปปิดเองโอ้ยอย่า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 